สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกันอีกครั้งนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับ ลงทำการแข่งขันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยแข่งขันทั้งชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ ฟุตบอลชาย ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ที่เดินทางไปแข่งขันเป็นรายการดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ก็ไปแข่งขันที่ประเทศ ยู เอ อี นะครับ หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งครับ ก็เป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ก็แข่งขันตามโปรแกรม ฟีฟ่าเดย์ นะฮะ ก็อุ่นเครื่องนะ ตามโปรแกรมเนี่ย สองนัดนะครับ นัดแรกครับจบลงไปเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะฮะของทีมชาติไทยยุคของมาโนโพกิ้งนะครับ ก็คว้าชัยชนะได้อย่างสวยหรูเลยทีเดียวนะครับ ในแง่ของผลสกอร์นะครับ ก็ถือว่าสวยหรูนะครับ แม้ฟอร์มการเล่นช่วงแรกในครึ่งแรกเนี่ยจะดูอึดอัดไปบ้างนะครับ เพราะจากที่ดูเกมตลอด เก้าสิบ นาทีก็ถือว่าไทยเราก็มีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ โรเตชันนักเตะลงหลายคนเลยนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือธีราทรบุญมาทันเนี่ยกัปตันทีมตัวหลักของไทยเรานะครับ ก็ถูกส่งลงในช่วงครึ่งหลังนะครับ พร้อมกับการเปลี่ยนนักเตะหลายๆคนลงสนามนะฮะ เกมนี้ก็ไทยก็ได้ประตูนะครับ สองประตูนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับ ลูกแรกนี้จากลูกยิงสุดสวยนะครับของทางฟิลิปโรเลอร์นะครับ แม้จะดูแล้วจะเสียหลักในกรอบเขตโทษ แต่ก็ยังพยุงตัวขึ้นมายิงเข้าไปให้ไทยนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะฮะ ส่วนอีกลูกหนึ่งก็ได้จากเจ้าอินครับ ชวัฒน์วีรชาตินะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับ หลังจากที่ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องกับสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เกมนี้ถือว่าชวัฒน์วีรชาติเนี่ยลงสนามชุดใหญ่เกมแรกด้วยนะครับ พร้อมทำประตูได้นะครับ ก็เป็นประตูที่สองให้ไทยเรานะครับ ก็ถือว่าออกสตาร์ทได้อย่างฟอร์มเหมือนฝันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับชวัฒน์วีรชาตินะฮะ จบเกมไทยก็ชนะไป สองศูนย์ ครับ ชนะเนปาล สองศูนย์ นะฮะ นัดนี้ทางมาโนโพกิ้งก็บอกว่า ให้โอกาสนักเตะหลายๆคนได้โชว์ฟอร์มครับ เช่นเดียวกับนักเตะ ที่เรียกเข้ามาทุกคนนะครับ ได้มีโอกาสลงสนามนะครับ เพื่อที่จะมองดูฟอร์มนะฮะ ส่วนการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยก็เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสลงสนามกันอย่างทั่วถึงนะครับ ได้ดูฟอร์มกันทุกคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางการทำทีมที่น่าสนใจและก็น่าชื่นชมทีเดียวครับ เพราะว่าเป็นการให้โอกาสนักเตะแทบทุกคนเลยนะครับ ได้ลงสนามนะครับ ก็จะได้เห็นเกมรุกที่หลากหลายมีหลากหลายมิตินะครับ ก่อนที่จะลงทำการแข่งขันในศึกเอเชียนคัพ สองพัน ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกนะครับที่ประเทศอุซเบกิสถานนะฮะก็นัดต่อไปครับไทยเราเนี่ยก็จะพบกับทางทีมชาติซูรินามนะครับจะย้ายจากสนามชลบุรีสเตเดียมที่ชนะเนปาลเนี่ยมาเตะที่สนาม บี จี สเตเดียมนะครับรังเหย้าของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะก็เวลาเนี่ยก็ สิบเก้านาฬิกาตรงนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยก็ ถ่ายทอดสดครับทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ทางช่อง ออนไลน์นะครับ AIS Play นะครับก็มีดาวน์โหลดทั้งแอปพลิเคชันแล้วก็ทางเว็บไซต์ AIS Play นะครับก็ติดตามชมและเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันได้นะครับส่วน ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ของเรานะครับนัดแรกก็ที่เจอกาตาร์เนี่ยก็ได้ดูฟอร์มเหมือนกันครับก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะฮะในความเห็นของผมแม้ว่าจะแพ้ไปก็ตามครับแต่ลูกที่เสียประตูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ กาตาร์ต่อบอลมาได้ดีแล้วมีจังหวะยิงได้ดีจริงๆนะครับก็ต้องให้เครดิตเขาตรงนี้ด้วยนะครับส่วนภาพรวมผมก็ยังมองว่าไทยชุดนี้ ยู ยี่สิบสาม ดูแล้วแววดีเลยครับโดยเฉพาะทางนักเตะต่างชาติอย่างกุตตับสั้นนะครับนี่ผมชื่นชอบ เป็นพิเศษเลยนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะกองหน้าคนหนึ่งเป็นลูกครึ่งที่ถือว่าเป็นอีกความหวังของทีมชาติไทยได้เลยนะครับในรุ่น ยู ยี่สิบสาม ปีที่จะลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับก็ต้องมาดูว่าไทย ยู ยี่สิบสาม ของเราจะสามารถคว้าชัยชนะได้หรือไม่นะครับในการแข่งขันดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง ในนัดต่อไปนะครับก็ติดตามชมและเชียร์กันได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับที่จะลงแข่งขันในรายการดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็จะพบกับทีมชาติจีนนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับก็สามารถติดตามรับชมและเชียร์ ยู ยี่สิบสาม ของไทยได้นะครับทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับรวมถึงช่องทาง AIS Play นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้เพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ